สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz ครับในช่วงของวันหยุดนะครับมาติดตามกิจกรรมในการส่งมอบแผนงานโครงการในปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยปฏิการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยปฏิการทหารพัฒนาโดยผู้ควบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยปฏิการทหารพัฒนานะครับได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนนะครับในการส่งมอบโครงการอาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO อัตราการผลิต250 ลิตรต่อชั่วโมงครับเพื่อเป็นของขวัญประจำปี 2568 ให้กับครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาและราษฎรในพื้นที่ครับทางนี้ได้มอบข้าวสารปลากระป๋องอาหารสำเร็จรูปและขนมนะครับให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสากรนิคมนะครับณบ้านสากรนิคมหมู่ที่ 1ตำบลสากรนิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี มาต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยควบคุมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สง่าพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 5 โครงการด้วยกันครับประกอบด้วยอาคารบริการน้ำดื่ม 1 โครงการชุดบริการน้ำดื่ม 2 โครงการส่งเสริมกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ 1 โครงการส่งเสริมกลุ่มเลี้ยงไก่ไข่ 1 โครงการนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนการผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นร่วมส่งมอบในกิจกรรมครั้งนี้ครับซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นของขวัญให้กับประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตลอดจนส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มอีกทั้งมีน้ำไว้ใช้บริโภคที่สะอาดปลอดภัยณพื้นที่ของตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2567 ในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934 ครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารภารกิจการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยปฏิการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ